ว้ายซอมบี้มาแล้วเบคอน
อ้าแม่วิ่งให้ไวที่สุดซอมบี้มันจะกินตับพวกเราแล้ว
โอ้ไม่นะ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว อ้าว
รอดแล้วอ้าแมนซอมบี้สมองไหลเลยเห็นไหม
เดี๋ยว <laughs> กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN F12 กันด้วยนะครับผมโอ้โหนี่พี่ OHMAN อยู่ใน map ที่เราต้องมาวิ่งเอาชีวิตรอดจากซอมบี้โดยการที่เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้วิ่งให้ไวที่สุดนะใช่ไหมเบคอน
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเข้ามาเนี่ย
น้องๆคนไหนที่เข้ามาอยากเล่นกับพี่ OHMAN ก็ กดติดตามกลุ่มของพี่ OHMAN ได้เลยนะแล้วเรามาเล่นด้วยกัน FC บางคนก็เข้ามาเล่นกับพี่ OHMAN ได้นะ
วันนี้ตาเดียวไปไหนแล้วอ้อแมน
ไม่รู้แต่ตอนนี้เขาสั่งให้เราคลิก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 แบบรัวๆปึ๊บ อ่ะคลิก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 โอ้โหเสียงเมาส์พี่ OHMAN ดังเลย <laughs> เดี๋ยวคลิกแบบไม่มีที่สิ้นสุดไปคลิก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 โอ้โหโอ้ไหวไหมเบคอน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้านายปล่อยให้ฉันล่วงฉันก็จะตายไงเล่า
อุ้ยเอาละน้องๆไปเราจะไปวิ่งหนีซอมบี้กันไปแล้วอุ้ยนาทีระทึกซอมบี้มาแล้วเบคอนว้ายโอ้โหวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 
เฮ้ยอ้าแม่มันจะกินเราแล้ว
นี่ไงจุกซ้ายจุกขวาว้ายอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอะไรอะแสงอะไรแสงนำทางทำไม่ได้เอาวิบวิบวิบกระโดดกระโดดกระโดดโอ้โหเดี๋ยวนะถ้าวิ่งกลับไปซอมบี้มันจะกินเราแน่ๆเลยเบคอน
Oh my god.
แต่ไม่เป็นไรฉันเองจะวิ่งเข้าสู่ multiverse แต่ว่าเดี๋ยววิ่งมาตรงไก่ข้างล่างขยับแค่นิดเดียวน้องๆ <laughs> ทำไมมันขยับน้อยจังเลยล่ะโอ้โหแล้วดูเราจะต้องวิ่งหนีซอมบี้ด้วยความเร็วเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหตอนนี้เราเข้ามาสู่เราวิ่งช้าไปหรือเปล่าเบคอนเฮ้ยฉันเองจะต้องกระโดดให้ได้เลยว้าย เดี๋ยวกันนะมันมีอะไรให้บ้างอ๋อเดี๋ยวก่อนอื่นเลยจะโอ้โหเดี๋ยวไม่เอาโอเคไม่เอากดออกไปไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นตอนนี้ฉันกำลังวิ่งหนีซอมบี้อยู่ทุกคนถอยไปปึ๊บเดี๋ยวเข้ามาในแสงสีม่วงวิเราจะเข้าในสู่เฟสที่2แล้วน้องๆโอเคไป let's go ปึ๊บ
สุดยอดไปแล้วแมนได้ไปแล้ว1 win
โอ้โหเดี๋ยวทำไมเราวิ่งมาตั้งนานเราเพิ่งได้ที่1 win แล้วดูทำไมซอมบี้มันวิ่งได้พอๆกับเราโอ้ยถ้าเกิดเราวิ่งกลับแล้ว อ้าวโอ้โหเดี๋ยวนี่เราสามารถหลอกให้ซอมบี้มัน swerve ได้ด้วยนะน้องๆโอ้โหโอเคมายึบมาตอนนี้เราอยู่ที่ win ที่3แล้วน้องๆนี่เห็นไหมบนหัวพี่ OHMAN จะขึ้น win ที่3แล้วตอนนี้ speed ของพี่ OHMAN คือ151ในความเร็วนะโอ้โหเหลืออีก32วิไหวนะเบคอน
ไว้อยู่แล้วฉันเกาะนายแน่นตึบเลยล่ะเพื่อน
หมดความหวังจริงๆเลยเวลาคุยกับเบคอน น้องๆคนไหนว่าเบคอนมันขี้เกียจมั่งคอมเมนต์มาเลยพี่ OHMAN อยากจะเห็นเด็กๆว่าเบคอนมากๆเลย
โอ้ยน้องๆพี่เบคอนเองก็ขี้เกียจเดินเหมือนกันแต่อย่าลืมกดติดตามกลุ่มของพวกเราด้วยล่ะ
ใช่แล้วเข้ามาก็มากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราโอ๊ยเมื่อกี้เหมือนมีแสงคนมันเพิ่งวิ่งผ่านเราไปนะโอ้โหเขาน่าจะวิ่งน็อกรอบเราเบคอนดูดิเห็นไหมพี่ผู้ชายคนนั้นเขาวิ่งแบบน็อกไปเลยโอ้โหความเร็ว150นี่ โอเคฮะมันมีรถถังด้วยเหรอ อ๋อนี่พอเราได้ win มาแล้วเรามาเปิดไข่นะเบคอนนี่จึ๊บอ่ะเดี๋ยวนะเราต้องหาสัตว์เลี้ยงเหรอโป๊ะวิ่งหนีซอมบี้จะให้เลี้ยงซอมบี้เนี่ยนะเบคอน
ใช่แล้วอ้าแมนวิ่งหนีซอมบี้ก็ต้องเลี้ยงซอมบี้สิ
มันไม่ make sense เลยเบคอน <laughs> นี่สัตว์เลี้ยงปุ๊บเพิ่ม150ป่ะปุ๊บใส่ไปก่อนเลยโอ้โหแล้วทีนี้เราก็จะได้หัวซอมบี้มาเป็นพวกนะ <laughs> นอกจากนั้นที่เราวิ่งหนีมันมาอยู่เมื่อกี้เนี่ยโอเคแล้วตรงนี้มีอะไรอีกบ้างนะมี rebirth หรอมีอ๋อมี car มีรถอ๋อถ้าเราชนะ4 win เราจะได้รถ Skibidi Toilet เอามานั่งแล้วก็หนีนะน้องๆปึ๊บแล้วก็ใน shop ล่ะใน shop ก็ไม่มีอะไรอุ้ยเอาละปึ๊บเฮ้ยปึ๊บไปเลยเบคอนเร็วๆปึ๊บเจ้ามินเนี่ยนยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยมินเนี่ยมันขี้เกียจมันไม่มาหรอกอ้าวแมน
โอเคมาฉันจะหาโอ้โหเดี๋ยวซอมบี้มาเดี๋ยวมันมีซอมบี้ตัวใหม่มั้งเหรอเนี่ยน้องตอนนี้ความเร็วของพี่ OHMAN คือ288โอ้โหยังคงเร็วอยู่แต่ว่าโอ้อีก1นาที42วินะน้องจึ๊บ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 รอดแน่ๆฮ่าฮ่าเว้ยโอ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 ้ยอะไรอะไรเฮ้ยถ้าเกิดเรากดใส่ boost อ๋อนี่เราสามารถวิ่งเทอร์โบได้โอ้โหนี่เห็นไหมเร็วขึ้นแล้วอ๋อพอใส่ boost แล้ว boost ไปหมดอะแต่ความเร็วของพี่ OHMAN ในการวิ่งตอนนี้เหรออ๋อ200จะ300แล้วน้องไปแล้วปึ๊บโอ้เดี๋ยวทำไมมันช้าลงปึ๊บใส่ boost ใส่ boost เป็น100 290แล้วน้องโอ้โหแล้วหัวซอมบี้ก็นำเราอยู่เบคอนโอเคไหม
โอเคไม่โอเคก็ยังไงต่อล่ะฉันก็อยู่กับแค่นายสองคนเนี่ยแมน
เดี๋ยวรอ <laughs> ตอนนี้พี่ OHMAN ว่าเบคอนมันน่าจะว่ามินเนี่ยนไม่หยุดละ <laughs> เดี๋ยวฉันขอโทรหามินเนี่ยนแป๊บนึงนะโอ๊ยฮัลโหลมินเนี่ยน
แกอยู่ไหนเนี่ยต้องให้โทรตามตลอดเลยจะขี้เกียจ
เอากระสับเบคอน มาแล้วพระเอกมาแล้ว
โอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN วิ่งเข้าวินต่อไป
แซง OHMAN ไปแล้ว
ว้ายเดี๋ยว โอ้โห มันมาแป๊บเดียวมันน็อกรอบเลยแสดงว่ามันแอบไปเล่นอีกแล้วเจ้าเบคอน
บอกแล้วว่าพวกไก่กาปลากระป๋องมักจะแอบเล่นก่อนเพื่อนอย่างนี้แหละอ้าแมน
ฉันว่าใช่ <laughs> กด boost ดิวิ่งไปเลย300โอ้โหดีวิ่งแบบ300นี่ <laughs> โอ้โห โอเคน้องๆตอนนี้มินเนี่ยนว่าไง
แมนดูรถมินเนี่ยนดูรถมินเนี่ยนฮ่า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 โอ้แมน
ไหน โอ้โห
นี่
Skibidi dom de dom dom Skibidi dom de dom dom ในโถมีหัวซอมบี้สปีดีสปีดีสปีดีสปีเด
ทางกาปีกีเดป้าดาซีบีดีสบดองสบดองดอยเด
แล้วแกจะร้องทำไมอ่ะ
ก็แกร้องแล้วมันติ๊งต้องดิฉันก็ร้อง
โอ้แมนเบคอน
ว่า ฮะ
โอ้แมนเบคอนมานานหรือยัง
มาเป็นชาติแล้ว
โอ้แมน
ฮะ
โอแมนกับเบคอนมินเนี่ยนจะส่งของขวัญให้เป็นการที่ว่าไถ่โทษนะ
ได้เลยป่ะจัดมาส่งมายัง
เอาอะไรดีเอาอะไรดีจะให้โอแมน
เอาหมดเลยกดมาเลยนี่ โว้ยฉันไม่ให้ฉันไม่ให้ของฉัน
โอเคโอเค
ฉันไม่ให้หัวของฉันเอามาเลยให้หมดเลยเอาให้หมดเลยถ่ายโทษเอารถตำรวจมาเอามาเลยเอารถขนปูนมาฉันจะเอารถขนปูน
ไปเลยให้ OHMAN เจ้าบือ
เดี๋ยวนะฉันขอถามหน่อยว่ามันใส่รถขนปูนตรงไหนเจ้ามินเนี่ยน
โอ้โห ต้องแพทต้องชัดเลี่ยง OHMAN
อ๋อโอเค
กดเข้าไปแล้วก็ติดตั้งที่ดีที่สุด OHMAN
อย่างนี้คลิปก็จบได้เลยใช่ไหมเพราะฉันได้ของกันเนี่ย
เอ้ยยัง OHMAN เราจะไม่ได้แข่งกันเลย
เอาเหรอ
OHMAN
จริงเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
เราใส่สัตว์เลี้ยงได้ทีละ3ตัวนี่นานี่อะไรแกจะแข่งกับฉันอย่างนั้นเหรอ
โอ้โอ้โอ้ OHMAN เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมีอีกอันหนึ่งที่อยากให้
โอ้ยเดี๋ยว
OHMAN มันดีมากมันดีมาก
อ๋อได้อะไร
โอ้ OHMAN มีแฟน
เร็วๆโอ้โหแกอย่า dead air ดิเดี๋ยวน้องก็บอกว่าคลิปแล้วน่าเบื่ออีก
เอาไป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 เฮ้ยน่ารำคาญจริงๆเลย
โอเคน้องๆตอนนี้เราเกิดอาการแบบจริงๆอ่ะเจ้ามิ้นเนี่ยมันต้องแบบเมคกับพี่
เออ
OHMAN ว่าเอ้ยเดี๋ยวแอบเอาของไปพี่ OHMAN พูดคำว่าไปฟาร์มแป๊บแต่ว่ามันขี้เกียจตัดไง <laughs> นี่พี่ OHMAN พูดเลย <laughs> ให้กันขนาดนี้แล้วน้องจะบอกว่ามันจะสนุกยังไงเนี่ยเจ้ามินเนี่ยแกนี่ซื่อบื้อจริงๆเลยเฮ้ย
โอ้เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันตัวสุดท้าย OHMAN
ว้าว มันมีซอมบี้ใจเกเรด้วยอ้อแมน
ซอมบี้ใส่วิกใจเกเรดูดิ โอ้โหคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณแล้วนะครับ
โอ้ OHMAN ไปด้วยกับมึงครับโอ้
โอ้โหอย่างนี้ฉันก็ไม่ต้องไปเปิดไข่อะไรเลยเจ้ามินเนี่ยนเนี่ยมันก็แนะนำระบบเกมไม่ได้จริงๆ
โอ้เปิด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 จริงๆมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น OHMAN OHMAN ต้องมาเปิดไอ้นี่มีข้างในนี่มีเยอะเลย
อ๋อแล้วพวกรถขับอ่ะฉันยังไม่ได้เลยอ่ะ
OHMAN ซอมบี้ใจเกเร OHMAN ต้องไปวิ่งนะอันนั้นต้องเก็บเส้นชัยเอาเองแล้วก็ซื้อตรงที่ขา
อ๋ออย่างนี้จบคลิปเลยได้ไหมมีของที่ดีแล้วเนี่ยโอ้โห
ยัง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  OHMAN จะไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะรีบไปไหน
เอาเหรอโอเคโอเคไม่รีบไปก็ได้ตอนนี้ไข่ฉันเปิดแล้วอ่ะปึ๊บจิ๊บอ่ะเข้ามาดูตรงไข่อ่ะไหนอ่ะอ๋อตอนนี้จะต้องเก็บวินแล้วเอามาเปิดแล้วนายจะให้ฉันเปิดอะไรมินเนี่ยน
โอ้ OHMAN ต้องเปิดนี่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 10 ล้าน
อันนี้คือจะได้รถเหรอหรือว่าไง
ใช่มันก็จะได้ของเป็นซอมบี้ใจเกเรโอแมน
ไม่ฉันอยากได้รถ Skibidi เนี่ยอย่างเงี้ยหรือพวกรถถังอะไรเงี้ยมันจะไปเปิดตรงไหน
อ๋อ แมนจะต้องเก็บเส้นชัยแล้วก็กดที่ขา ตรงเมนูคำว่าขา
อ๋อแต่ตอนนี้ฉันขอคลิกก่อนแล้วกันก่อนที่มันจะคาเข้าใจไหม
โอเค OHMAN คลิกด้วย
โอเคมาเราคลิกกันก่อนดีกว่า
A few moments later.
ซีบีกีโอ้ดูท่านั่ง วิเนี่ยดูท่านั่งฉันดิ ขา ดูขายกดิโอ้โหดู ต่อเตะโตเตะเลยนะฮะว่าไง
โอ้ <laughs> เตะก็ดีชีวิตมันป่ามปาม OHMAN
ใช่ชีวิตนี้มันป่ามปามมากๆเลยน้องๆโอ้โหเดี๋ยวมันคลิกแล้วคลิกไม่น่าจะทันแล้วน้องโอ้โหดู นี่พี่ OHMAN ยิ่งคลิกยิ่งคูณนะเห็นไหม รอบนี้แหละฉันจะต้องวิ่งชนะมินเนี่ยนให้ได้โอ้โหได้คลิกแป๊บเดียวมินเนี่ยน
เอ้ยแข่งกันเลยโอแมนย่า
ไปแล้วจ้าไปเลยทะลุมิตินี่โอ้โหมินเนี่ยน
มันแค่อยากเอาชนะปล่อยให้มันเล่นไปคนเดียวเลยอ้อแมน
ใช่ตอนนี้ฉันกำลังนั่งรถ Skibidi Toilet อยู่ <laughs> ดูมีซอมบี้เต็มเลยโอ้โหซอมบี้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  <laughs> เป็นไงบ้างมินเนี่ยนการชนะของแกแกรู้สึกดีใช่ไหมที่แกชนะเพื่อนได้นะฮะ
โอ้ OHMAN มาเร็วจัง โดนแซงไปแล้ว มัน fake อ้าวแมนมันกดเบรก
เดี๋ยวพอแล้ว
มีเบรกมันไม่มีเบรก
อย่าไปบอกเบื้องหลังบ่อยเดี๋ยวคนเขารู้หมดเข้าใจไหมเบคอนแก เจ็บปากเลยจะไม่เดี๋ยวตบปากเลย
ขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษเลย ใช่ไหมมินเนี่ยน
ใช่ใช่ใช่เบคอนทำเสียเรื่องไม่ได้นะ
ใช่เขารู้หมดว่าเบคมินเนี่ยมันกดถอยหลังมันบอกกดถอยไม่ได้ฉันกดถอยให้ดูเนี่ยความเร็วฉันตกแล้วเนี่ยโถไอ้ขี้โม้ขี้เหม็นจริงๆนะซอมบี้มันจะวิ่งไล่เราไปอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเจ้ามินเนี่ยน
<laughs> ใช่ OHMAN
มันคงเป็นเกมที่น่าเบื่อมากๆเลย <laughs> มินเนี่ยนแกหา map อะไรมาแล้วแกมาช้าแกหา
<laughs>
map บ้าๆบอๆให้ฉันเล่นอีกแล้ว
โอ้แต่ว่าน้องๆเขาอาจจะชอบก็ได้นะ OHMAN
อ๋อถ้าเกิดน้องๆคนไหนชอบคอมเมนต์บอกพี่ OHMAN หน่อยพี่ OHMAN จะได้เล่นแบบว่าเพื่อให้น้องๆดูไงไม่น่าเบื่อก็ได้ถ้าเกิดน้องๆชอบอ่ะเห็นไหม พี่ OHMAN รักน้องๆจะตาย
ใช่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 
พูดให้มันน่าเชื่อถือแต่ไปฉันไหวละ
อ่า
รักจริงๆโอ้โอเคน้องๆถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และใครคิดว่าที่มีรถเท่กว่าพี่ OHMAN หรือเจ้ามินเนี่ยนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป
บายบาย
ซอมบี้กินสมองแกแน่ๆเจ้าตาเดียวบ๊ายบายจุ๊บๆ